สวัสดีครับ จากเพจนครพนมโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์อยู่กันที่ บ้านคำสว่างนะครับ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม วันนี้เราเข้ามาติดตั้งชุด สูบน้ำบาดาล ขนาด 1,500 วัตต์ ท่อออก 2 นิ้ว บ่อนี้เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ เจาะลึกที่ 42 เมตร เราทำการหย่อนปั๊มไปที่ 24 เมตรนะครับ บ่อนี้เราใช้แผง โมโนจำนวน 4 แผง ขนาด 400 วัตต์ ยี่ห้อเชอร์ฟีน เดี๋ยวเราไปดู ว่า เวลาณขณะนี้แผงผลิตได้เท่าไหร่ ชุดนี้เป็นปั๊มจูปิเตอร์นะครับท่อออก 2 นิ้ว ปริมาณน้ำที่สามารถทำได้สูงสุดนะครับที่ 17 คิวนะครับ ตอนนี้โวลต์ได้อยู่ที่ 145.1 ปั๊มทำงานอยู่ที่ 3,319 รอบ กินอยู่ที่ 8.6 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์รวมได้อยู่ที่ 1,254 วัตต์ 53-54 วัตต์นะครับ เช่นเดิมครับ ชุดตู้ control ปั๊มก็จะมีกล่อง control ปั๊ม surge breaker terminal busbar ground นะครับ ต่อระบบกาวออกจากกล่อง control เข้า busbar แล้วส่งลงดินนะครับ โครงสร้างเช่นเดิมครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เสาขนาด 3 นิ้วคูณ 3 นิ้ว เหล็กคานตัว C ขนาด 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะครับ แผง ยี่ห้อเชอร์ฟีนครับ 400 วัตต์โมโน โครงสร้างมีตอหม้อเรียบร้อย เสา โครงแผงทั้งหมด 6 ต้นนะครับ ปริมาณน้ำก็ออกเต็มท่อนะครับแต่รู้สึกว่าบ่อนี้จะ ช่างเจาะจะเป่า บ่อน้อยไปหน่อย ครึ่งชั่วโมงนะยังไม่ใสเลย เดี๋ยวมา ไหลแรงมากครับน้ำเต็มท่อ <coughs> ทีมงานกำลังผสมปูนเพื่อเทตอหม้อนะครับ เทอมตอหม้ออีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง เราดูปริมาณน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ประสิทธิภาพสูงสุดของ ปั๊มรุ่นนี้ ที่ใช้เป็นจูปิเตอร์ 17 คิว เคสส่งได้ที่ 48 เมตร 110 โวลต์ 1,500 วัตต์ ถ้าจะให้เต็ม max จริงๆก็น่าจะใช้ถึง 6 แผงนะครับ แต่ 4 แผงนี้ก็ทำงานได้แล้ว ดูสเปคปั๊มกัน สเปคปั๊มเป็นโมเดล JP-4SC 17-48 โวลต์ 40-110-1500 DH นะครับสเปคปั๊ม ท่อออก 2 นิ้วครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ทางเรายินดีให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นชุดปั๊มขนาด 500 วัตต์ 600 วัตต์ 750 วัตต์ 1,100 วัตต์ 1,200 วัตต์ หรือ 1,500 วัตต์ หรือ 2,200 วัตต์ ทีมงานเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ราคาอุปกรณ์พร้อมติดตั้งยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์ ขอขอบคุณมากครับผม ถ้าสนใจติดต่อก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 081-102-5672 หรือ 093-446-6388 ฝากเพจนครพนมโซล่าเซลล์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ